أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيد الوصيين وعلى فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحجة المهدي بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله พี่น้องครับ ในคุตบะห์แรกเราได้พูดกันไปนะครับในตอนต้นว่า เราจะไม่มีวันเข้าใจ การต่อสู้ของท่านหญิงฟาติมาห์ ยกเว้นว่าเราจะ เข้าใจ เรื่องราวของบันิอิสราเอล และเราจะไม่เข้าใจการต่อสู้ของพี่น้องปาเลสไตน์ในกาซา ถ้าเราไม่เข้าใจ การต่อสู้ของท่านหญิงฟาติมาห์อัซซะฮรอ ประโยคแรกเราได้พูดได้อธิบายกันไปแล้วในคุตบะห์แรกนะครับประโยคที่สองเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง ชาวกาซาก็ไม่ใช่ชีอะห์นี่ ทำไมเราจึงบอกว่า มุสลิมจะไม่มีวันเข้าใจ การต่อสู้ของพี่น้องในกาซาที่อดทนอดกลั้นถูกระเบิด จน บ้านเรือนบ้านเมืองพันพังราบเป็นหน้ากลองแต่สตรีและเด็ก ชาวกาซาก็ยังไม่ยอม ก้มหัวให้กับยิวไซออนิสต์อิสราเอล มันเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่มีวันเข้าใจการต่อสู้ของกลุ่ม ของของพี่น้องปาเลสไตน์เลยถ้าไม่ได้เข้าใจ การต่อสู้ของท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอ เพราะว่าไม่มีตัวอย่างเลยนะครับในหน้าประวัติศาสตร์ในมุมของพี่น้องอาลิซุนนะห์แทบจะ ไม่มีในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ นะครับที่จะมี การต่อสู้ในลักษณะเช่นนี้ นะครับยกเว้นว่าเราจะมา ศึกษาการต่อสู้ของท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอ พี่น้องครับ กลุ่มฮามาสต่อสู้เนี่ยโอเค ชาวยิวหรือ กลุ่มอำนาจยิวสื่อต่างๆก็ประณาม โอเคตรงนั้น เราก็เข้าใจได้ว่านั่นคือกลุ่ม กลุ่มติดอาวุธ นะฮะ เขาที่ออกมาต่อสู้เขาก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเขาจะต้องโดนประณามโดนวิพากษ์วิจารณ์ อันนั้นก็เข้าใจได้แต่ ประเด็นก็คือว่าประชาชน หรือผู้หญิงลูกเด็กเล็กแดงชาวกาซาเนี่ย สตรีชาวกาซาเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นกองกำลังติดอาวุธอะไรเนี่ยนะครับเป็นคนธรรมดาเป็นแม่บ้านธรรมดาเนี่ย แต่ทำไมจึง ไม่มีใครพูดตำหนิ กลุ่มติดอาวุธที่อาแล้วออกไปหาเรื่องเขาก่อนทำไมเราก็เลยมีปัญหาเราก็เลยบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่มีใครพูดแบบนี้เลยนะครับ มันน่าแปลกใจอ่ะชาวกาซามีประมาณสองล้านคนไม่มีใครไม่มีผู้หญิงคนไหนหรือไม่มีผู้ชายไม่มีเด็กคนไหนที่พูดในเชิง ด่า กลุ่มติดอาวุธเลย มันเป็นไปได้ยังไง ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าต้องเรียนรู้ การต่อสู้ของท่านหญิงฟาติมาจึงจะเข้าใจได้ ถามว่ารู้รู้ได้ยังไงว่าไม่มีใครวิจารณ์ พี่น้องคิดดูนะครับว่าสื่อ ยักษ์ใหญ่ในโลกเนี่ยมันของใครล่ะ ของยิวไซออนิสต์ทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่ามีผู้หญิงชาวปาเลสไตน์ชาวกาซาเพียงแต่คนเพียงคนเดียวก็พอ นะครับที่วิพากษ์วิจารณ์หรือด่าตำหนิ กลุ่มฮามาส พี่น้องคิดว่าเขาจะไม่โหมกระพือให้มันเป็น เปิดไปช่องไหนก็เจอผู้หญิงคนนี้ที่ด่าฮามาสมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน แต่ในเมื่อไม่มีการนำเสนอเช่นนั้นนั่นแปลว่าไม่มีผู้หญิงคนใดในกาซาที่จะ ตำหนิ กลุ่มติดอาวุธเลยแม้แต่คนเดียว มันเกิดอะไรขึ้น ที่ผู้หญิงคนผู้หญิงเหล่านี้สูญเสียทุกอย่างนะครับสูญเสียลูกสูญเสียครอบครัวแต่ไม่ปริปาก ในการที่จะ ด่าทอหรือตำหนิผู้ต่อสู้ อิสราเอลวันนี้เนี่ยนะครับมีทุกอย่างมีงบประมาณมีเงินมหาศาล มีอาวุธมหาศาลมีสื่อในมือ เกิดเหตุการณ์ ไม่กี่วันแค่วันเดียวสองวันเนี่ยอเมริกายกกองกองเรือบรรทุกเครื่องบินมาเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้ว และในแง่สื่อเนี่ยอิสราเอล โจมตีโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ไม่มีสื่อไหนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ แม้แต่สื่อเดียว มีแต่จะพูดว่าอ๋อข้าง ใต้ดินเนี่ยมันมีศูนย์บัญชาการของฮามาสนะครับ อิสราเอล หรือบันิอิสราเอลในวันนี้เนี่ยมีอำนาจขนาดนี้เนี่ยนะครับ ทุกมาตรการที่ ชาติตะวันตกเคยใช้คว่ำบาตรรัสเซีย อ้างว่ารัสเซียเนี่ยไปบุกยูเครนไปกดขี่ยูเครน คว่ำบาตรทุกอย่างนะครับบอลโลกก็ไม่ให้เล่นนะครับทุกอย่างคว่ำบาตรน้ำมันคว่ำบาตรทุกอย่างแต่พออิสราเอลบุกกาซาเนี่ยกรณีมันก็คล้ายๆกันหรือแย่กว่านั้นหรือหนักกว่านั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีชาติตะวันตกชาติใดเลยหรือแม้แต่ไม่มีชาติมุสลิมชาติใด นอกจากกลุ่ม มุกอวามะเนี่ยนะครับที่จะ ตัดสัมพันธ์หรือแม้แต่การตำหนิหรือประณามเนี่ยก็ พูดอย่างพี่นอกพี่เทาจริงๆเลยเนี่ยนะครับ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอิสราเอล เป็นกลุ่มอิทธิพล ที่มีอำนาจทุกอย่าง นักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในอเมริกาเนี่ยออกมาประท้วงอิสราเอลปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ กลุ่มอำนาจของอิสราเอลของยิวไซออนิสต์เนี่ย บีบบังคับ บริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆไม่ให้รับนักศึกษาเหล่านี้เข้าทำงาน นี่ครับอำนาจของกลุ่ม ไซออนิสต์ แม้กระทั่งอีลอน มัสก์ซึ่งเป็น บุคคลที่นะเป็นมหาเศรษฐีนะครับที่เราก็ รู้จักนะครับเป็นมหาเศรษฐีอเมริกัน ตอนแรกเนี่ยมีท่าทีที่ดูเหมือนกับว่าพยายามที่จะเป็นกลางเพราะว่าเดี๋ยวก็โดนประนามนะครับก็พยายามที่จะเป็นกลางให้มากที่สุด นะครับทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราวิจารณ์อะไรหรือพูดเกี่ยวกับฮามาสใน Facebook ถูกถูกบล็อกหมดนะครับบางคนถูกบล็อกบัญชีกันไปเลยเนี่ยนะครับจะมีก็แต่ Twitter ของอีลอน มัสก์ที่ที่ยังพอจะเปิดอยู่บ้างเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีลอน มัสก์ กลุ่ม เศรษฐกิจกลุ่มมหาเศรษฐียิวไซออนิสต์ บีบบังคับ ด้วยการที่บอกว่าถ้ายังปล่อยให้มี เนื้อหาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลอีก เราจะไม่ลงโฆษณาใน Twitter อีกต่อไป บริษัทใหญ่ๆอย่างดิสนีย์อย่าง บริษัทอื่นๆจะไม่ลงโฆษณาอีลอน มัสก์จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปอิสราเอลไปพูดคุยไปเยี่ยมเยียนกับเนทันยาฮู นี่แหละฮะระดับ มหาเศรษฐีของโลกอาจจะมากที่สุดในโลกเนี่ยยัง ยังถูกกดดันแบบนี้แล้วคิดว่าพวกเรามุสลิมเนี่ยจะไปเหลืออะไร แต่ สตรีชาวกาซา ที่เขาไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้แต่มื้อเย็นที่จะกินคืนนี้เย็นนี้จะกินอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเขาสู้ ถามว่าเขาได้มาจากไหนแนวคิดแบบนี้ในการสู้เนี่ย พอมีผู้สื่อข่าวไปถามนะครับว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างถูก อิสราเอลถล่ม สูญเสียลูกชายไปเนี่ยรู้สึกยังไงมั่ง สตรีชาวกาซาพูดว่าไงฮะ พี่น้องลองเขาพี่น้องลองนึกคำนึงตามไปนะครับว่าไม่มีชีอะห์ในนั้นเลยนะฮะ ไม่มีสตรีเหล่านี้ไม่ใช่ชีอะห์แต่เขาตอบว่าไงเขาตอบว่า ลูกๆของฉันเนี่ยไม่ได้ประเสริฐไปกว่าฮัสซันและฮุเซน นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าฉันกำลังตามฟาติมาอัซซะฮรอ โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว เขาอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้แต่ในเมื่อพูดว่า ลูกชายฉันไม่ได้ดีไปกว่าฮัสซันฮุเซนนั่นหมายความว่าเขา ก็กำลัง ใช้แนวคิดของท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอในการต่อสู้กับอิสราเอล ในการต่อสู้กับอำนาจมืดที่ปกคลุมปกครองโลกทั้งผองเนี่ยนะครับ และทำไมวันนี้กาซาเนี่ย เมื่อมองเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้างว่ามัซฮับใดดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะเรามองตามข้อเท็จจริงในสนามรบเนี่ย มีพวกไหนเนี่ยมีกลุ่มไหนมีมุสลิมกลุ่มไหนที่ให้การสนับสนุนกาซาอย่างเป็นรูปธรรม อะไรมันก็จะมีนะครับประเทศบางประเทศที่ส่งกระฝันไปส่ง ไอ้ขนมปังขึ้นราไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ นะฮะก็มีเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มมุสลิมที่ต่อที่ช่วยเหลือกาซาอย่างเป็นรูปธรรม และต่อสู้ร่วมกันกับ พี่น้องชาวกาซาก็คือกลุ่มมุสลิม ที่ เคยถูกเหยียดหยามเคยถูกประนามว่าเป็นรอฟิดอ เป็นพวกชีอะห์เป็นพวกนอกรีตเป็นพวกกาเฟรแต่กาเฟรพวกนี้แหละ ที่ให้การสนับสนุนกาซาอยู่เพียงกลุ่มเดียวอย่างเป็นรูปธรรม ส่งอาวุธเข้าไป ฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอนก็ต่อสู้ทางตอนเหนือ อันซอรุลลอฮ์เยเมน ต่อสู้ทางตอนใต้พี่น้องเยเมนเนี่ยเป็นชีอะห์ไซดียะห์นะครับ ยอมรับถึงอิหมัมไซนุลอาบิดีน พี่น้องในอิรัก ก็คอย โจมตีฐานทัพของอเมริกาเพื่อกดดันอเมริกาให้ไปกดดันอิสราเอลอีกรอบอีกทีหนึ่ง ทำไมชีอะห์เหล่านี้เนี่ยทำไมชีอะห์จึง กล้าทั้งทั้งที่รู้ว่า จะต้องโดนอะไรจะต้องถูกกดดันขนาดไหนอิสราเอลจะตอบโต้ยังไงฮิสบุลลอฮ์เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับเป็นชะฮีดไปเนี่ยเกือบร้อยคนแล้วเนี่ย คอมมานโดของฮิสบุลลอฮ์เนี่ย ทำไมจึงกล้าที่จะเสียสละ ทั้งทั้งที่อยู่เฉยๆเหมือนกับประเทศอื่นๆเนี่ย ก็ดีอยู่แล้วไม่มีใครเขาว่าหรอกครับเพราะทุกประเทศที่เป็นมุสลิมก็เป็นอย่างนี้ทำไมจึง ลงทุนเยอะขนาดนั้นทั้งทั้งที่ต้นทุนของตัวเองก็มีน้อยอิหร่านเองถูก คว่ำบาตรถูกบอยคอต ยังให้การสนับสนุนผ่านกลุ่มต่างๆในเลบานอนในในซีเรียในอิรักใน เยเมน ทำไมเยเมนจึงกล้าที่จะไปขวางเรือสินค้าของอิสราเอล กล้าที่จะไปยิง ศูนย์บัญชาการการสอดแนมของอิสราเอลที่ไปตั้งอยู่ในเอริเทรีย กล้าที่จะไปยิงเมืองท่าอีลัตนะครับในตอนตอนใต้ตอนตอนใต้ของอิสราเอล ที่ทั้งทั้งที่ก็รู้ว่าการค้า ของอิสราเอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ ทางเรือนั่นหมายความว่ามันจะทำให้อิสราเอลโกรธมากและชาว กลุ่มอำนาจยิวโกรธมากแต่เยเมนยอม เยเมนบอกว่าไงฮะเยเมนบอกว่าเรารู้ว่าเราจะโดนหนักแน่นอน แต่เรากลัวอัลลอฮ์มากกว่าอเมริกา ทำไมชีอะห์พวกเนี้ย ทั้งๆที่โดนด่าว่ารอฟิดอพวกกาเฟตพวกนั้นแต่ว่าเวลาพี่น้องปาเลสไตน์ซึ่งเป็นซุนนีเดือดร้อน กลุ่มชีอะห์เหล่านี้จึงช่วยก็เพราะว่าชีอะห์เหล่านี้ ซึมซับเอาจิตวิญญาณการต่อสู้ของท่านหญิงฟาติมา ท่านหญิงฟาติมา ยอมเสียสละทุกอย่างเสียสละมุซินในท้อง เสียสละ วัยสาวของของท่านนะครับ แล้วก็ยอมที่จะบาดเจ็บสาหัสและเป็นชะฮีดเพื่อที่จะ กระชากหน้ากากของ กลุ่ม ผู้ที่ ช่อฉนนะครับ พี่น้องกาซาสตรีในกาซาก็เช่นเดียวกัน พี่น้องกาซาก็ใช้น้ำตาหยดเลือด นะครับต่อสู้เพื่อให้ชาวโลกได้เห็น และก็ตั้งคำถามกับอิสราเอล ดังที่กูโบร์ที่ซ่อนเร้นของท่านหญิงฟาติมาเคยตั้งคำถาม ว่าอะไรเกิดขึ้นกับท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอสลามุลลอฮุอะลัยฮาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ประทาน เตาฟิกให้กับพวกเราทุกคนในอันที่จะเป็นผู้ที่เจริญรอยตามท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอแล้วก็ช่วยเหลือมุสตัดอาฟีนในทุกหย่อมหญ้านะครับโดยเฉพาะยิ่ง การช่วยเหลือของ การช่วยเหลือที่มีต่อพี่น้องปาเลสไตน์ในกาซานะครับเพื่อที่จะ ช่วยกันสร้าง ฐานอันมั่นคงเพื่อรองรับการปรากฏกายและการปกครองของอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟะรอญะฮุชะรีฟ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา